พิกัดสนามชัย สี่อย่างหกสิบบาท ครัวละไม ว้าว เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผมพาเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมมาชมข้าวแกง อ่าแบบใหม่นะฮะ มาดูเลยครับ ใช้หม้อหุงข้าวนะฮะใส่ ข้าวแกง นะฮะ สะอาดแล้วก็สะดวก
อือหือ
อ่า
ปลาหมอ
และมีกับข้าวหลายอย่างนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าการใช้หม้อหุงข้าวเนี่ยใส่กับข้าวเนี่ยมัน อ่า อุ่นร้อนได้ตลอด นะครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยผมแนะนำ เจ้าของร้านเองและก็ไม่คิดว่าเจ้าของร้าน จะทำตาม ตามมาดูกันเลยครับ
มีปลาดุก
ขับจากสงขลานะเดี๋ยวแวะร้านนี้ประจำ
ตั้งแต่ใช้หม้อแบบนี้แผ่นปลือมั่ง
ดีมากเลย ใช่เลย
<laughs>
ดีมากเลย
เออ
<laughs> รับบันเราเลยหมด
จำได้ใช่ไหม อ่า
จำ อ๋อ
ในตัวมีซี่โครงหมูปลาและเนื้อวัวนะคะ
อ่าเขาก็เราเอาอันนี้
เอา
ใส่จานข้าว
อันนี้นะคะ
เอาเอาลาดเลย
ลาดกันไปเลยค่ะ
ลาดเลย
ราดเลย
แล้วก็
นี่เก่งเลย
ข้อปลายโน่นเข้าข้างจานนิดนึง
ปลาตัวเล็กเลยครับ
อ๋อสุดโน่นเลยข้างบน
อ่าได้ได้
ครับ
ได้เลย
เลย
อ๋อเป็นเต้าอ่ะคิดเป็นราคานะ
ครับ ไม่คิดเลยแหละ
นี่แปลว่าหกสิบบาท
แค่นี้หกสิบบาท นี่คิดปกติไหม
ปกติ
โอเค โอเค
อ่า
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ นับแกงนับแกง
ฝากร้าน บอกชื่อร้านแล้วก็
อ๋อฝากหลานครัวคุณละไมอยู่สนามชัย
เบอร์โทรศัพท์
อ่าศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ห้าสี่ห้าหก
ทำไม ลูกค้าจะต้องแวะที่ร้านครัวละไม
อ๋อ ไอ้นั่นน้อง ขายไม่แพงด้วยแล้วก็กับข้าวขึ้นได้ด้วย เอาไปนี่อ๋อนี่ได้น้อง อ่า เก่งอะไรล่ะนี่ อันนั้นลูกปลาตัวเล็กๆนั้น ร้อยหรอก
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับผมอยากจะให้เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมได้เห็นจริงๆว่า ร้านเขาเนี่ยเป็นระเบียบแล้วก็สะอาด นะฮะช้อนเป็นช้อนส้อมเป็นส้อมนะครับ นะฮะ แล้วก็ จัดเรียงอย่าง อย่างสะอาดจริงๆแล้วก็ ผมจะจัดการจานนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผม จะเริ่มต้นจัดการกับจานนี้อย่างไร
อันนี้มีปลาเค็มครับเพื่อนๆ แล้วก็ มี คั่ว ก็เรียกคั่วหัวโหนดเนาะ แต่มันคือไอ้ลูกตาลอ่อนที่เป็นหัวลูกตาลข้างบน อ่าแล้วก็ อะไรเนี่ย ตับตับ นะฮะ ผัดพริกไทย แล้วก็ อ่าหมู หมูทอดหมูทอดอ่า แล้วก็ แหนมด้วย มีผักแหนมมาให้แล้วก็มี น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก นะครับ จานนี้รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย แค่หกสิบบาท นะฮะ
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ด้วยการกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ แล้วก็ มาอุดหนุนกันได้ เรื่องข้าวแกงเนี่ยครับเพื่อนๆ มันต่างจิตต่างใจนะครับ นะ ก็ ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ตอนนี้ผมจะจัดการจานนี้ให้จบ นะฮะ สำหรับผมเนี่ย ก็โอเคนะครับ แต่ว่า เพื่อนๆจะคิดอย่างไร ชอบไม่ชอบ แบบไหนเนี่ยก็ อยากให้ลองไปอุดหนุนหรือลองไปชิมกันดู แต่ผมบอกได้เลยว่าที่ร้านเขาเนี่ย สะอาดมาก นะครับ แล้วก็เป็นระเบียบ นะแล้วก็ ร้านข้าวแกงส่วนใหญ่เนี่ย กับข้าวเนี่ยไม่ค่อยร้อน แต่ตอนนี้ที่ร้านนี้ ทั้งสะอาดแล้วก็ร้อน แล้วก็ให้เยอะมาก นะครับ ก็ เดี๋ยวผมลุยจานนี้ต่อ นะครับ เดี๋ยวผมจัดการจานนี้จบแล้วเนี่ย ผมจะพา เพื่อนๆมาชมหน้าร้าน นะครับ ให้เห็นบรรยากาศรอบๆว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ตามผมมาเลยครับ เอาละครับ เห็นไหมครับรอบๆนะฮะ อ่า พิกัดสนามชัย นะฮะถ้ามาจาก อ่าสทิงพระ ก็ถึงถึงก่อนร้านอื่นๆเลยนะฮะ แล้วก็ เดินเข้าไปเปิดหม้อดูเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเขียนไว้ข้างหม้อ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีของฝาก อ่า จำหน่ายด้วย แล้วก็ไปเลือกซื้อไปอุดหนุนกันครับครับ
พี่ร้อยไมล์
ร้อยค่ะ
อืมไม่มาจากไหนนี่อยู่แถวนี้ไหม
อยู่พัทลุงค่ะ
อ๋ออยู่พัทลุงเนาะอ๋อ แล้วแล้วทำไมถึงแวะร้านนี้ หรือว่าผ่าน
แต่ว่าป้านจะเวกินประจำค่ะร้านนี้
อ๋อไม่ความว่าคุณเคยกับที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ผ่านอยู่ประจำขอบคุณมากครับ
ครับสะอาด ทีเดียวครับ แล้วก็ Channel ร้านอาหารยกนิ้วพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมา จน ท้ายท้ายสุดแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ติชมรายการให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันโพสต์หน้าสวัสดีครับ